เอ้านี่จะจูงเดินไปเลยถ่ายแล้วจริง
ปุกกี้ โป๊กโป๊กโป๊ก เขาไปรออยู่ตรงนู้นนะ
ไปค่ะ ไป F9 ค่ะ
เขาไปรออยู่ตรงนู้น รอแกอยู่ ฉันจะไปเดินนู้นฉัน บายบาย
เดินไปขอจับมือเลย
ไปจับ
ไปน้องเลี้ยว ไปถ่ายได้ เรียงไปนู่นเลยนะไปนู่นเลย
อุ้ยรถมันติด
ไม่ไปนู่นเลย ไปแล้วไปแล้ว อย่าเพิ่งพี่อ๋ออย่าเพิ่งไปหาอะไรกินก่อนไหมคะ
เข้าไปก่อนไหมอ่ะใหญ่
พี่อ๋ออีก2 คันเองพี่อ๋ออีก2 คันให้เขาไปก่อน ไปเลยค่ะ เอากันรถให้หน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอพี่อ๋อยส่งสัญญาณก่อนเดี๋ยวไปถึงคันสุดท้าย ให้พี่อ๋อย
ไปเลยไปเลย
รีบกันคันนู้นไว้ก่อนดิขออีกคันหนึ่งขออีกคันหนึ่ง
ว่าทำไมสวย
ไปบ๊ายบายลูกไปอยู่ข้างไหน ทางไหน โอ้ยเหยียบเท้าเหยียบเท้า
บ๊ายบาย
พี่นุช
ครับขอบคุณค่ะพี่นุช